มที่เอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อลอนดอนเป็นสีแดง เมื่ออาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดไปด้วยสกอร์ 3-1 นับตั้งแต่อดีตกองกลางระดับตำนานอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมารับงานคุมทีมเป็นครั้งที่ 2 ทีมก็ยังไม่สามารถควานหาชัยชนะได้เลย และแพ้ไปถึง 6 เกม ผลงานที่ออกมาผิดคาดเกินกว่าที่แฟนบอลจะรับได้ จากทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แต่ในฤดูกาลปัจจุบัน พวกเขาอยู่อันดับที่ 12 และมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียง 9 คะแนน ยิ่งผลงาน 5 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลุ่มทีมจากโซนท้ายตาราง ก็ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดในลีกสูงสุดให้ได้ เพราะ 5 เกมหลังจากนี้ของเชลซีและแลมพาร์ดคือการพบทั้งบอร์นมัธ นอตติงแฮมฟอเรสต์ และ 2 ยักษ์ใหญ่เมืองแมนเชสเตอร์ ทั้งยูไนเต็ดและซิตี้ รวมถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เรียกได้ว่าไม่ง่ายเลยสำหรับทีมเจ้าของแชมป์ยุโรป 2 สมัย